ช่วงเส้นทางออฟโรด นะครับถ้าคุณได้ไปในบ้านป่าสักงามนะครับอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ก็บริเวณเขื่อนแม่กวงนะครับตรงนั้นก็จะมีเส้นทางที่จะไปถ้ำหลวงครับ ถ้ำหลวงก็เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านป่าสักงาม จุดนั้นนี่ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะฮะที่จะพักอยู่ในละแวก รีสอร์ทแบบธรรมชาติของป่าสักงาม จุดนี้นี่ก็เส้นทางที่เข้าไปก็ควรจะเป็นรถ 4x4 นะฮะเพราะในหน้าฝนเนี่ย เข้าป่าเนี่ยทางก็ค่อนข้างชื้นแล้วก็ลื่น นะฮะถ้าฝนตกหนักๆนี่ก็ รถ ธรรมดาก็จะมีปัญหาได้นะครับแต่ถ้าทางแห้งๆในหน้าแล้งก็สามารถที่จะขับเข้าไปได้ครับ เข้าป่าก็ไม่ลึกมากนะฮะ แต่ป่าในหน้าฝนเนี่ยอย่างที่ผมไปเนี่ยต้อง บอกว่า สุดยอดจริงๆครับมันทั้งเขียวขจีนะครับ มีความชุ่มชื้นนะฮะ การได้ขับรถโฟร์วินเข้าไปเนี่ยมันทำให้หัวใจเนี่ยรู้สึกเบิกบานนะครับมีลื่นนิดๆนะฮะแต่เรามีเกียร์ slow นะครับ แต่ทางอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์ slow นะฮะใส่แค่4 high ก็ขับได้เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าติดร่องติดหลุมอะไรตรงนี้จุดนี้ต้นไม้มีเยอะ สามารถที่จะวินได้นะครับ ก็จุดนั้นมี ลึกเข้าไปก็จะจากถ้ำหลวงก็จะมีกาดผีแล้วก็มีถ้ำปู่อีกนะครับ ยังไงก็เชิญชวนไปท่องเที่ยวกันนะครับ สนับสนุนโดยอูนอต GP เราซ่อมฮอนด้า โทร 0816460575 สนับสนุนโดยนิตยสารมอเตอร์เอ็กซ์ฉบับ 5 เส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบาง แล้วก็นิตยสารนักเลงรถภาคเหนือฉบับขับรถยนต์ข้ามแดนไปปีนังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ขับรถยนต์ข้ามประเทศไปเมียนมานะครับไปท่าขี้เหล็กไปเมียวดี